กัน
ว่าจะอยากนี่มากินนั่นกินนี่จนอิ่มพี่น้องเลย
เอาเดี๋ยวมากินทีหลัง ไม่เอาลูก
น้องพี่น้องเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องลาบเป็ดลาบเป็ดลาบปากลาบเป็ด
แต่ไว้นะ
ลาบเป็ด
ไป เอาพี่น้องไหม เป็นไงเนาะแบบนั้น
กินบ่เขา
น่าคืออะไรอย่างแบบใช่ไหมครับ อะไรพี่น้องไหม
กินข้าวนะไหนก็ข้าวกินข้าวกันกินกันกินข้าวกับต้มเป็ดอร่อยจ้ะ นี่สิเนี่ย
ไปลวกข้าวสองจาน แซ่บเลย น้ำเนี่ยนะ
มาทำแม่เขาไปอยู่นะ
ไปไหม ไปไหม น้องครับ จงไม่มาถึงหรอก
อยากกินข้าวกับลูก
อย่างง้อแง่พ่อแม่เอาใจแล้วลูก ให้ตั้งเห็ดได้ไหม มันเลอะมัน
กินต้มเป็ดนะ
เรื่องมัน
ก่อนก็จะมาคืนไปนอนลูกแม่ไป อันนี้กับการนอนของรายการน้ำก้นไปแล้วกัน ไปเล็กน้อย ไปนอนมาลากลูก
นอนนอนในกระดาษ
เจ้าลากไปนะคุยยากค่ะโอ้ยนอนคนเดียวแล้วฟังก็ไปดีกว่า
นอนคนเดียวฟันได้กลางหมดแล้ว